ทางด้านของคุณปานเทพ พัวพงพันธ์จ้ะ คุณปานเทพบอกว่าหลังจากทนายสายหยุด ได้ออกมาเปิดเผยแนวทางการต่อสู้ของสิทธาทนายสายหยุดของสิทธาที่สับขาหลอกเปลี่ยนไปจากเสน่หาเป็นเงินลงทุน แล้วจะแฉภาค2ขบวนการต้มตุ๋น39 ล้าน อาจารย์ปานเทพบอกว่าเหตุที่มั่นใจได้ว่าการให้โดยเสน่หาไปไม่รอดเพราะเคยมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ออกรายการหนึ่งทนายตั้มเอาข้อความบางประการให้พิธีกรอ่านแต่ห้ามอ่านออกเสียง และไม่มีใครเห็นเลยว่าเป็นบทสนทนาระหว่างใครกับใครชัดเจนได้ว่ามีการเลือกและไม่กล้าอ่าน อย่างที่พูดว่าถ้ามีการอ่านคู่กรณีจะได้ชี้แจงและสื่อจะได้ทราบว่าเป็นการให้โดยเสน่หาหรือฉ้อโกงกันแน่ ตอนหลัง เปลี่ยนเป็นเงินกู้ยืมเพื่อการลงทุนเพราะเป็นการเปลี่ยนเงื่อนไขจากเดิมทำให้มีการให้ข้อมูลต่อสื่อสาธารณะกลับไปกลับมาก็ต้องแปลว่ามีข้อบกพร่องไม่อันใดก็อันหนึ่งแม้จะอ้างว่าอาจจะมีข้อความเงื่อนไขว่าเงินกู้ให้ลงทุนดังที่ทนายสายหยุดอ้างก็ต้องถามสายหยุดว่าถ้าการลงทุนให้กู้ยืมเงินเพื่อการลงทุนแสดงว่าต้องมีเงื่อนไขหลังจากวันนั้นใช่หรือไม่ปัญหาคือให้กู้ยืมหรือมีสัญญากู้เงินหรือเปล่าล่ะเพราะหลังจากนั้นข้อความนั้นอีก3วันความหมายของการกู้ยืมเพื่อการลงทุนคือ มาดามอ้อยเป็นเจ้าของทรัพย์สิน แอปพลิเคชันราคา71ล้านบาทด้วยการทำสัญญาที่ทนายตั้มร่างขึ้น แล้วให้ผู้เขียนแอปพลิเคชันนาคีและมาดามอ้อยเซ็นก็แสดงว่ามันไม่ใช่โดยเสน่หา และไม่ใช่เงินกู้เพื่อการลงทุนของทนายตั้มส่วนตัวแต่เป็นชื่อทรัพย์สินที่ชัดเจนได้ว่ามีเงื่อนไขการจ่ายและเวลาการจ่ายเพื่อการลงทุนในนามมาดามอ้อยนั่นหมายความว่าการลงทุนครั้งนี้เป็นของมาดามอ้อยกับนาคี
อืม
ไม่ใช่ทนายตั้ม ทนายตั้มจะได้รับการบริหารหาสัมปทานเข้าสู่กระบวนการนั้นอีกขั้นตอนหนึ่งแล้วแต่กรณีนี้ว่าชัดเจนพอหรือไม่ ทนายตั้มรับเงินไปบอกบริษัทแอปพลิเคชันว่า ยกเลิก และไม่ทำแล้ว
อืม
รับเงินไปแล้วไปบอกเขาว่ายกเลิกและไม่ทำแล้วแสดงว่าหลอกใช่หรือไม่ ไม่ใช่การยืมเพื่อการลงทุนใช่หรือไม่ เป็นการอ้างเหตุไปสู่การทำให้เชื่อได้ว่ามีโครงการนี้จริงและสุดท้ายไม่มีจริงใช่หรือไม่ ส่วนนี้ทนายสายหยุดไปอ้างทำนองว่าเป็นการหลบเลี่ยงภาษีจึงสร้างสัญญาอำพรางนิติกรรมเพื่อโอนเงินจากต่างประเทศเข้ามาโดยอ้างเหตุในการลงทุน คุณปานเทพบอกว่าเรื่องนี้สายหยุดจ้ะไม่เป็นความจริงเพราะมาดามอ้อยสามารถนำเงินเข้ามาจากต่างประเทศมาสู่ส่วนตัวโดยไม่ต้องเสียภาษีไม่ว่าเงื่อนไขใดก็ตามและไม่จำเป็นต้องเอาเอกสารภาษาไทยไปชี้แจงต่อประเทศฝรั่งเศสเรื่องนี้ฟังไม่ขึ้น และถ้าเป็นการหลบเลี่ยงภาษีให้ทนายตั้มก็ไม่จำเป็นต้องโอนเข้าถอนเงินสดทั้งก้อนและเอาไปให้ทนายตั้มโดยที่ไม่ต้องมีการบันทึกเรื่องภาษีเลย ข้อสังเกตจากคำชี้แจงของทนายสายหยุดกลับไปกลับมา ไม่ค่อยสมเหตุสมผล ในข้อที่2ในวงเงิน71ล้านบาทก็มีพิรุธเรื่องภาษีจากเดิมอ้างว่าโอนเข้าตรงกับทนายตั้มเสียภาษี 10% แต่เนื่องจากโอนเงินเข้าพี่อ้อยจึงไม่ต้องเสียภาษีแสดงให้เห็นว่าไม่จำเป็นต้องมีโครงการก็สามารถถอนเงินสดให้ทนายตั้มได้เลยแต่ทนายตั้มพูดเรื่องภาษีตั้งแต่วันแรกๆซึ่งไม่สอดคล้องกับความเป็นจริงแถมตอนหลังมีการแถลงว่าจะมีการจ่าย 5% เพราะให้โดยเสน่หาแสดงว่าเงื่อนไขที่อ้างเรื่องภาษีเป็นเท็จล้วนแต่การโกหกตั้งแต่แรกและมันขัดแย้งกัน และพยานที่มีการสืบให้การตรงกันหมดว่าเป็นที่เป็นเงื่อนไขการลงทุนโดยพี่อ้อยโดยตรงนั้นเนี่ยมีแชทไลน์การคุยกันบิดเบือนไปอย่างอื่นไม่ได้ สรุปคือ มันยาวมากนะปานเทพ ฉันอ่านแล้วฉันงงฉันสรุปเอาอย่างนี้คือ เขาแก้ข้อกล่าวหาว่าไม่ได้ยืมไปลงทุน
อืม
เพราะถ้ายืมไปลงทุนเนี่ยมันต้องมีแอปพลิเคชันแต่นี่แกเป็นยกเลิกแอปพลิเคชันกับเขา
อ่า
แต่แกจะเอาตังค์เขา เอาตังค์เขาไปแล้วแล้วมันไม่มีการลงทุนเพราะนั้นมันไม่ใช่การยืมไปลงทุน
อืม คือทนายเนี่ยก็ใช้วิธีแบบเปลี่ยนเขาเรียกอะไรหนักเป็นเบา
สายหยด
สายหยุดจะให้หนักเป็นเบาคือไม่ได้บอกว่าไม่ผิดแต่ว่า ผิดโทษที่มันน้อยๆพยายามจะทำให้เป็นคดีแพ่งอ่ะ
สายหยุดต้องหยุด
อ่านะ
แต่เมื่อมันมีเงินที่มันมีเงิน3ก้อนที่น่าสนใจคือ71ล้านบาทตั้มรับเอง
อ่า
13ล้านบาทผ่านตั้ม
อ่า
9ล้านบาทค่าออกแบบบ้านตั้ม นะ เรื่องของมี่และเตอร์ ไอ้39ล้านบาทเนี่ย วันที่เบิกเงินสดในกรุงเทพทั้งสองคนอยู่สุราษฎร์ มี่กับเตอร์อึดอัดใจ เสี่ยงอันตราย ส่วนทนายเดชาที่พาดพิงสนธิเมื่อเช้าคุณสนธิไลฟ์สดเลยว่าเรื่องนี้เขายังพูดเหมือนเดิมว่าไม่ให้ราคาเดชา แต่ก็ได้แคปรูปเก็บข้อมูลไปทุกอย่างที่เดชาโพสต์ มีข้อความอมเทศเช่นกรณี 1,078 ล้านบาทที่บอกว่าโกงธนาคารไม่ปรากฏข้อความนี้ค่ะไม่พิพากษาไม่แต่ข้อความเดียวคุณสนธิฟ้องมาแล้วหลายคดีชนะทุกคดี เดชาเตรียม